กราบเรียนท่านคณะกรรมการประเมินวิทยาฐานะทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาว kantida puttakul ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะค่ะ โรงเรียนบ้านคลองหลวง ตำบลอำแพง อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ดิฉันสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัยนะคะ โรงเรียนบ้านคลองหลวงเปิดทำการเรียนการสอนนักเรียน ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจำนวน สี่สิบห้า คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่งร้อยเก้า คนค่ะ ดิฉันนะคะได้รับมอบหมายหน้าที่นะคะ ให้เป็นครูประจำชั้นระดับอนุบาลปีที่ สาม นะคะทำการจัดการเรียนการสอนและพัฒนานักเรียนนะคะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำเสนอนะคะ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจนะคะ ในการจัดกิจกรรมขึ้นมาในวันนี้นะคะ เนื่องจากในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ มีการนำสื่อนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาร่วมนะคะ ในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ร่วมกับการเรียนรู้ของอนุบาลที่มากขึ้นนะคะ ถ้าในการเรียนรู้นะคะ บางทีนักเรียนนะคะ อยู่ที่บ้านอาจจะมีการเล่นโทรศัพท์จากที่ผู้ปกครองได้ให้ไว้นะคะ เนื่องจากผู้ปกครองบางคนอาจจะไม่มีเวลานะคะเลยให้นักเรียนอยู่กับโทรศัพท์ทำให้นักเรียนนะคะ อาจจะไม่มีเรื่องทักษะกระบวนการคิดที่น้อยลงนะคะ แล้วก็การสื่อสารการแก้ปัญหาต่างๆนะคะทำให้ทำให้ได้น้อยลงนะคะ จึงนะคะปรึกษากับทางผู้ปกครองนะคะ แล้วก็คุณครูระดับชั้นประถมวัยอนุบาลปีที่หนึ่งถึงสามเลยนะคะ ร่วมกันนะคะคิดระดมความคิดว่าเราจะทำอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนสามารถมีทักษะกระบวนการคิด การสื่อสาร การแก้ปัญหาที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ จึงนะคะเป็นการนำมาสอนในวันนี้นะคะ ก็คือวันนี้นะคะดิฉันได้นำเสนอนะคะในเรื่องการแม่สีนะคะ แล้วก็การผสมสีนะคะ เป็นหน่วยเกี่ยวกับโลกสวยด้วยสีสันนะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้ของปฐมวัยนะคะ ในของภาคเรียนนี้นะคะ นักเรียนนะคะก็จะได้มีการฝึกทักษะการคิด การพูดนะคะ การสื่อสาร การแก้ปัญหาต่างๆ การทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนนะคะ โดยนะคะดิฉันนะคะจะใช้กิจกรรมแบบ Active Learning ในการสอนนักเรียน ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองนะคะ ทุกคนเลยนะคะ สามารถทำงานกลุ่มร่วมกับเพื่อนได้ และสามารถทำงานเดี่ยวของตนเองได้นะคะ ในในวันนี้นะคะดิฉันก็ทำทั้งหมด สอง กิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ซึ่งเป็นพื้นฐานของกิจกรรมของการสอนปฐมวัยอยู่แล้วนะคะ ในกิจกรรมนะคะ เคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ดิฉันก็ได้มีการให้เด็กๆนะคะ ฝึกการคิดท่าทางนะคะ แบบผู้นำนะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นผู้ตามได้ด้วย ในการคิดนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ เด็กๆทุกคนก็จะสามารถออกมาคิดท่าทางของตนเองได้ ซึ่งในช่วงแรกๆนะคะ นักเรียนอาจจะมีการเขินนะคะ คิดท่าทางไม่ถูกนะคะ แต่ว่าคุณครูก็ช่วยกระตุ้นนะคะ ทำให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด และสามารถทำท่าทางออกมาได้นะคะ ส่วนผู้ตามนะคะ ก็สามารถทำท่าทางตามเพื่อนได้นะคะนักทั้งนักเรียนนะคะ แล้วก็คุณครูก็ได้ร่วมกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานนะคะ ในการกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ต่อไปในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ คุณครูนะคะก็ได้มีการนำสื่อนะคะ เข้ามาร่วมด้วยกับนักเรียนนะคะ สื่อในเบื้องต้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปใช้สื่อนะคะ คุณครูก็ได้มีการถามประสบการณ์เดิมของเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสีสิ่งต่างๆ รอบตัวของเด็กๆนะคะ ที่เด็กๆเคยพบเห็นว่าแต่ละอันคือที่เด็กๆจำได้ว่าเป็นสีอะไรบ้างนะคะ เป็นการถามประสบการณ์เดิมของเด็กๆ ให้เด็กๆได้ฝึกการคิดนะคะ ว่าสิ่งต่างๆ สิ่งต่างๆที่เราพบเจอมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆก็สามารถตอบออกมาได้นะคะ แล้วก็สามารถคิดทั้งรอบตัวและในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ที่สามารถ บอกคุณครูได้นะคะ <coughs> และนอกเหนือจากกิจกรรมตรง สอบถามเรื่องประสบการณ์เดิมแล้วนะคะ เด็กๆนะคะยังได้ฝึกการคิดกับสื่อของคุณครูนะคะ สื่อต่อไปที่ครูใช้ก็คือสื่อปริศนาคำทายนะคะ โดยนะคะในปริศนาคำทายคุณครูไม่ได้แค่พูดอย่างเดียวนะคะ และให้เด็กๆฟัง คุณครูจะให้คุณครูจะพูดนะคะ พูดตามนะคะ พูดพูดนำนะคะ และให้เด็กๆได้พูดคำปริศนาตามด้วย และเด็กๆจะได้ฝึกกระบวนการคิดในส่วนนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็สามารถกลั่นกรองนะคะ ความตอบออกมาให้คุณครูได้นะคะ โดยการคิดว่าเอ๊ะสิ่งนั้นคืออะไรนะคะ สิ่งที่ครูบอกใกล้เคียงกับอะไร หรือว่าเหมือนกับอะไรมากที่สุดนะคะ แล้วก็สามารถตอบกลับมาได้นะคะ ในส่วนนี้นะคะ นักเรียนยังได้บูรณาการนะคะ ครูสอนบูรณาการความรู้เกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ภาษาไทย และคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเรื่องสีต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องคำต่างๆ ที่ครูอยู่ในปริศนาคำทายนะคะ ได้เอามาร่วมให้เด็กๆได้เรียนรู้ด้วยนะคะ แล้วต่อไปค่ะ กิจกรรมต่อไปก็คือเป็นการนำกล่องปริศนาอะไรเอ่ยนะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกนะคะ การคิดแล้วก็ให้เด็กๆได้ลองสัมผัสทุกคนนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้ลองฝึกการคิดดูว่าสิ่งตรงนั้นที่เราจับสัมผัสลักษณะใกล้เคียงกับอะไรที่เราคุ้นเคยนะคะ ให้เด็กๆได้สัมผัสทุกคน แล้วก็สามารถที่จะตอบคุณครูได้ด้วย เด็กๆก็มี ทักษะการคิดมากขึ้น และมีทักษะการสื่อสารที่บอกคุณครูได้ว่าสิ่งที่เด็กๆจับสัมผัสคืออะไร และเด็กๆก็ยังเน้นย้ำนะคะบูรณาการคำศัพท์ภาษาอังกฤษภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ ในเรื่องของสีแม่สีสามสีนะคะ สีแดง สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีน้ำเงิน เด็กๆสามารถพูดได้ว่าคำศัพท์แต่ละสีคืออะไรนะคะ และในกล่องก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องแม่สี จานสี แล้วก็พู่กัน เด็กๆก็สามารถที่จะเรียนรู้คำศัพท์เหล่านั้นได้ด้วยนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกการคิดนะคะ แล้วก็จดจำนะคะ ซึมซับภาษาอังกฤษภาษาไทยเข้าไปนะคะ เด็กๆจะได้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาต่อไปนะคะ ต่อไปในกิจกรรมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการเรียนคาดเดาแล้วค่ะ ก็จะมีการคาดเดาเรื่องเกี่ยวกับสีนะคะ เด็กๆก็จะได้ฝึกนะคะ ทำงานแบบกลุ่มนะคะ เด็กๆสามารถช่วยกันทำงานได้นะคะ แล้วก็สามารถคาดเดาคำตอบออกมาให้คุณครูได้นะคะ ต่อไปนอกจากกิจกรรมกลุ่มแล้วนะคะ เด็กๆก็ยังฝึกกิจกรรมเดี่ยวด้วยนะคะ คราวนี้กลุ่มเด็กๆได้ทำร่วมมือร่วมใจกันทำในการคิดไปแล้วใช่ไหมคะว่าสีแม่สีผสมกันนะคะ จับคู่แม่สีผสมกันสองสีจะเป็นอะไรบ้างนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะคาดร่วมคาดเดากับเพื่อนๆ แล้วก็ทำได้ แล้วต่อมากิจกรรมสรุปแบบเดี่ยวนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะทำได้ด้วยตนเองนะคะ คราวนี้ให้เด็กๆลงมือทำในการระบายสีนะคะ เด็กๆก็สามารถระบายสีหาคำตอบนะคะ ฝึกคิดค้นหาคิดคำตอบด้วยตนเองนะคะ และสามารถบอกคุณครูได้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ทุกคนนะคะ ทุกกลุ่มก็ออกมานำเสนอนะคะ งานของตนเองได้ว่าสีแต่ละสีคือสีอะไร และสามารถเปรียบเทียบคาดเดาสีนะคะว่าสมมติว่าเป็นสีส้ม ส้มอะไรที่เหมือนสีส้มได้อีกนะคะ สิ่งของอะไรได้เป็นเหมือนสีส้ม หรือสีม่วง สิ่งของอะไรเหมือนสีม่วงนะคะ เด็กๆก็สามารถทำได้นะคะ สามารถบอกคุณครูได้นะคะ ตอนแรกเด็กๆอาจจะคิดกังวลนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเด็กๆก็หันกลับมานะคะ แล้วก็คิดนะคะ ร่วมกันกับเพื่อนกับตัวเองนะคะ ก็สามารถคิดและสามารถสื่อสารสนทนาบอกกับคุณครูมาได้นะคะ ว่าอะไรที่เหมือนสีตรงนั้นนะคะ เด็กๆก็ได้ฝึกการคิด การสื่อสาร การกล้าแสดงออกหน้าชั้นเรียนมากขึ้นนะคะ โดยหน้าชั้นเรียนเด็กๆทุกคนนะคะ ก็ได้ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนทุกคนนะคะ เป็นการฝึกการคิดทักษะการสื่อสาร การพูดนะคะ การทำงานกลุ่มกับเพื่อนได้ดีมากๆเลยค่ะ จากการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็ได้เห็นความตั้งใจของนักเรียนนะคะ นักเรียนมีความตั้งใจสามารถทำได้นะคะ สามารถสนใจสื่อที่คุณครูนำมา และสามารถร่วมกิจกรรมด้วยความสนุกสนานนะคะ อาจจะมีนักเรียนบางคนที่พูดคุยเล่นกับเพื่อนบ้างนะคะ แต่พอเห็นสื่อหรืออะไรคะ นักเรียนก็สามารถกลับมานะ มาพูดคุยกลับมาสนทนากับคุณครูได้นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมที่เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ควบคู่ไปกับความสนุกสนานนะคะ ก็เด็กๆก็ได้มีทักษะการคิด การสื่อสาร การแก้ปัญหาที่มากขึ้นนะคะ ในวันนี้ก็ขอ ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ